สวัสดีครับ มาจากช่องเทนทีวีเหมือนเดิมนะครับผมครับ ซึ่งคลิปนี้นะต้องตัด part ไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ part ที่3แล้วก็ part ที่4ครับผมนะ แล้วก็มาดูกันเลยครับผม มา เต้นไปอ่ะ
Ya, balik lagi di Mask Singer Indonesia season kedua.
ชักว่าวยังไงครับผม
Profesor Udang sudah tampil pemirsa. Sekarang waktunya penantangnya, ini dia Panglima Kegelapan.
ปาดิบัก เหมือนมาไรเดอร์เลยคุกะ โอ้โห เดินอย่างหล่อ
Panglima dia.
ข้าจะคือปกป้องโลกของข้า ข้าจะจัดการเอง ช่วยด้วย มาเข้ามาต่อยทางข้า ไม่ต้องห่วงข้าจัดการเอง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็น จะเข้าไปช่วยแล้ว ไปช่วยทีหน่อย นี่จะใช้ตัวพวกคุณ ไม่ต้องห่วง เฮ้ย กูไม่อยู่แล้ว หยุด ขอโทษพี่ ขอโทษพี่ เอาตังค์ขึ้นไป เอาตังค์ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ เออพี่ กูยอมแล้ว อย่าทำร้ายเขา ขอโทษพี่ ขอโทษพี่ นี่ไปร้องเพลงเลยครับ เอาไปฆ่าใครไม่รู้ว่าผมมันสัตว์ประหลาดยังไง แม่งหลังเหมือนตัวด้วงเลยอะ อ่ะ ฟันหัวตัวเองอะ ไอ้บ้า อ่ะ ดู มึงเต้นแบบเนี้ยอ่ะ มึงเป็นวิทยาศาสตร์ยังไง โอ้เด็กๆดูนี่ เทเปล่า
Tinggi suaranya.
<laughs> อ่ะมึงเต้นเข้าไปสองอ่ะ หนักเลยนะ เอาวุธไปฆ่าใครไม่รู้แล้วผมมาฆ่าคนไม่รู้
Vokalis band nih kayaknya nih.
ดูท่าเยอะนะ อ่ะ
Semakin ku harus melepasmu dari hidupku,
<laughs>
tak ingin lukai hatimu lebih dari ini. Kita tak mungkin terus bersama.
นั่นไง โอ้โห แม่งหน้าตาเหมือนปีศาจเลยครับผม ตำแหน่งขอข้ามลิขสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับ อาวุธไปฆ่าใครไม่รู้นะผม แม่งเหมือนดาบแบบสไลเดอร์ อ่ะ เมื่อยแล้ว อ่ะ มือปวดขาแล้วอ่ะ เอาง่วงนอนแล้วอ่ะเมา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  เอา หลับเฉย เอาลุกไม่ได้เอา
Biarin, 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 biarin.
เอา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 
Biarin,
เอา
Biarin.
เอาเวียนหัวเอาเมาเมาเมา
Drama, repot banget nyanyi sambil tidur-tidur.
เอาดับเปรี้ยวดับเปรี้ยวดับเปรี้ยว
Panglima kegelapan. Bagus loh, suaranya bagus gak? Bagus. Bagus. Temeli bagus gak?
Bagus. Bagus. Tapi ini
ขอมาแค่นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย